สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคู่ระหว่างเวียดนามกับจีนนะคะ ในรอบรองชนะเลิศนะคะ ซึ่งคู่นี้ถ้าใครชนะก็จะได้เข้าไปรอรอบชิงชนะเลิศนะคะ ผลปรากฏว่าทีมชาติจีนนะคะ เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ค่ะ ส่งผลทำให้เวียดนามนะคะ ต้องลงไปชิงอันดับสาม และจีนได้เข้าไปชิงอันดับหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าในแมตช์นี้นะคะ เวียดนามค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าเขาเนี่ยจะสามารถล้มจีนได้นะคะ เพราะว่ามีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามบางท่านนะคะ ได้ออกมาบอกว่าการที่เวียดนามแพ้ไทยเนี่ย เพราะเวียดนามเนี่ยเป็นการเล่นเกม อยากจะหลบหลีกไม่อยากเจอกับญี่ปุ่น ก็เลยแกล้งแพ้ไทยไปนะคะ เมื่อวานนี้ เพื่อที่จะมาเจอกับจีน เจองานที่ยากน้อยกว่า แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นไปตามแผนที่ทางแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามได้พูดไว้นะคะ เวียดนามดันโดนจีนถล่มไป สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะ ในรอบรองชนะเลิศทำให้ต้องตกไปชิงอันดับสามค่ะ พูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเซตหนึ่งและเซตที่สองเนี่ย เวียดนามเนี่ยตามจีนไม่ทันเลยนะคะ แบบว่าแต้มขาดลอยมากๆนะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสอง นะคะ ต้องบอกว่าแต้มเนี่ยไม่สูสีเลย แต่เซตที่สามค่ะ เหมือนเวียดนามเนี่ยเริ่มที่จะตั้งหลักได้ เริ่มที่จะเล่นในรูปแบบเกมของตัวเองได้นะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ในเซตที่สามค่ะ เพราะจีนนั้นเนี่ยอาศัยความหนักหน่วงนะคะ แล้วก็อาศัยการบล็อกที่สูงมากๆนะคะ เพราะว่าทีมจีนเป็นทีมที่ตัวสูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจีนชุดไหนก็แล้วแต่นะคะ ถึงแม้จะเป็นชุดที่เขาส่งมาเล่นรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ไทยนี้นะคะ จะไม่ใช่ชุดหลักของเขา ส่วนสูงนี้สูงมากๆเลยนะคะ สำหรับจีนชุดนี้นะคะ แต่เวียดนามก็ไม่ย่อท้อนะคะ เพราะว่าเซตที่สามเนี่ยก็มีลุ้นเหมือนกันนะคะ มีการทำแต้มไล่จีนมานะคะ ในช่วงท้ายเซตนะคะ แล้วเกือบที่จะแซงจีนได้แล้วด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็ต้านทานความแข็งแกร่งของจีนไม่ไหวนะคะ ต้องบอกว่าจีนเนี่ยบล็อกสูงจริงๆ แล้วเวลากระโดดตบเนี่ยก็กระโดดตบสูงมากๆด้วยนะคะ ด้วยสรีระทางร่างกายแล้วเนี่ยจีนได้เปรียบมากๆเลยค่ะ จนทำให้จังหวะสำคัญในช่วงท้ายเซตเซตที่สามอะนะคะ สุดท้ายแล้วจีนก็เป็นฝ่ายชนะไปค่ะ ก็เลยทำให้จีนเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะคะว่าเวียดนามเนี่ยจะได้ชิงอันดับสามกับใคร ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติญี่ปุ่น ที่จะลงสนามเจอกันนะคะ ในวันนี้วันที่ ห้า กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง คิดว่าทีมเวียดนามจะชิงอันดับสามกับทีมไหนระหว่างไทยกับญี่ปุ่น แล้วก็คิดว่าทีมจีนเนี่ยจะได้แชมป์ในปีนี้หรือไม่ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ